สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดัง Channel นะคะ บักนินคุณโฉม เราก็ได้เห็นเบื้องหลังออกมาทีละเล็กละน้อยนะคะ เข้มกับมุกจะมีโมเมนต์ร่วมกันนี่ ช่วงนี้หาดูยากมากๆเลย วันนี้ก็จัดคลิปกองละครคู่แค้นแสนรักมาให้ชมนะคะ เป็น พิธี แห่ขันหมากแต่งงานนะคะ ระหว่างบักนินกับคุณโฉม แล้วกองละครเขาก็จะมีแกล้งกันนะคะ โอ้โห นำอะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดัง Channel กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
Me.
ลองดังลั่นพสุธาอนงธิดาในเพรินกองสี ได้สดับยินบารมี จึงพานวจีในเพรีแววมา